ไข่ดาวพลังงานแสงอาทิตย์ ได้เวลาอาหารเย็น อาหารมื้อวิเศษ เมนูอันแสนพิเศษ ไข่ดาวจากพระอาทิตย์ค่ะ มา มาชิมกัน
สุกนะครับน่ะ
เรื่องจริงไม่คอนเทนต์เนาะ
ไข่ดาวพลังงาน
เออ
กลางแดดใช่ไหมพี่
กลางแดดเลยพลังงานแสงอาทิตย์คุณหนูคุณแจท่านผู้ชม
โอ้ดูสิไข่ยังสุกเลยเราก็ต้องสุกบ้างละนะอย่าทุกข์เลย
เออ เออไข่ยังสุกเลยนะ
เย็น
นี่อย่างนี้เลยทานได้เลยครับเป็นไข่ดาวแบบว่ากำลังน่ารับประทานจริง
อาหารมื้อ เมนูอันแสนพิเศษ
โอ้กำลังดีเลยนี่
ไข่ดาวจากพระอาทิตย์
ๆเออ คุณพี่รัชดาวันอายุห้าสิบสองปีครับเป็นพี่น้องชาวหล่มเก่าที่เพชรบูรณ์นะครับนะแกก็มีอาชีพค้าขายขายอาหารตามสั่งแบบนี้อยู่หน้าโรงเรียนหล่มเก่ามาครับหล่มเก่า
วันไหนความร้อนสี่สิบองศาลองทำดู
ก็ลองดูฮะทอดดูสี่สิบองศาเซลเซียสเนี่ยร้อนเหลือเกินสุดท้ายยังไง
ไม่ถึงสี่สิบองศาก็ทำได้มันร้อนจริงๆเอากระทะไปตั้ง
ก็อร่อยดีนะ
ตากแดด
อร่อย
แล้วก็สุกด้วยเห็นไหมครับเนี่ย
กำลังดี
กำลังดีเลยครับท่านผู้ชมครับทอดเนี่ยกี่นาทีรู้ไหม
เท่าไหร่
พี่รัชดาวันบอกเราบอกว่าต่อเข้าไปในกระทะน้ำมันนิดหน่อยพอนะ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ออกมาเป็นแบบนี้แกก็บอกว่าอืมก็ดีนะอากาศร้อนแบบนี้มันก็ประหยัดแก๊สดี
ความที่ไข่แดง
ประหยัดแก๊สแก๊สแพงด้วย
ไข่ดาวพลังงาน
อุ้ยแต่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โหกว่าจะได้กิน
มันต้องมันต้องค่อยเป็นค่อยไปไง
เออเออ
อืมร้อนจริงๆนะช่วงนี้
เออสุดจริงนะแต่ว่าไข่แบบนี้มีเดียมแร
สุด
<laughs> เหมือนเนื้อเนาะ
เออ
กำลังแบบสุกๆดิบๆอะอร่อย